สดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดีเสี่ยจวนครับผมอ่า
สวัสดีเด้อเอฟ ซีเด้อร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคน
ครับผม
ฝันแล้วล่ะอันมาบอกอีกละเนาะ
ครับผม
ฝันแล้วก็มาบอกเลยครับ
ครับ
โอ้
สัญญาว่าสิมาขัดขัดแขกเต็มบ้านก็ยังได้มาเลยเนี่ยเออมาเป็นห่วง
ครับผมเออ
เอฟ ซี
ครับผม
เนาะ
คิดน้ำเอฟซีมาเถอะ
เออคิดน้ำเพิ่นหลายอยากเพิ่นว่าอะไร
ครับ มือบนก็เห็นเสี่ยจวนมาแต่วันมาย่ำคืนขึ้นเนาะ
หน้ามาพื้นเดียวบ่ไม่น่าเว้านะครับเออ
ครับ มาเบนเดียวครับผม ครับผม
เพราะว่าผมฝันหลายมื้อแล้วล่ะแต่ถ้าให้มันชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
คือเดี๋ยวนี้ชัดเจนแล้วเฝ้าเฝ้าเลยต่อไปจดไปเลย
ครับผม
เนาะ
ครับ
คือมันผมฝันฝันเรื่องสี่แม่ผมเลยขามันมันฝันอีก
ครับผม
คือวัดก็เข่าอยู่เนาะ
เขาครับเขาเขาครับผม
ยิ้มเนาะเออวิ่งวิ่งเจ็ดก็วิ่งศูนย์ครับ
ครับ
เขาพันทั้งบนทั้งล่าง
เขาบุญเขาล่างครับของเสี่ยจวนงวดที่ผ่านมา
เออถือพันบนทั้งล่างความวันหนึ่งผมครับจับคู่ถือมัดเลยวันนึงยังละหาคู่มันค่าสิถือย่างไม่ได้ถือมันก็ถือไว้ไว้
ครับ ครับ ครับก็
ง่ายๆแม้แม้มันสายฝันเอาดิ
ก็เดี๋ยวไปเรียกสายฝันเนาะครับเนาะ ครับ
มันนี่ฝันแล้วฝันว่าสิไปยิ้ม
ฝันว่าจังไงครับผม
ฝันว่าเห็นนายหลวงของเขาเนี่ยรอด
ครับผม
รัชกาลที่สิบของเขานี่แหละ
ครับผม
ครับผม
เออเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เขานี่แหละครับ
ครับผม
พระเจ้าแผ่นดินเขานี่แหละฝันว่ามันชี้สร้าง
โอ
เอ่อข้บวนสร้างนะครับ
อืมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็เมียผมมันก็ขี่สร้างอีกตัวนึงที่ข้างหลังเขา
ครับผมครับผม
เออแต่ผมไม่ได้ขี่น้ำมู
ครับ
อืม
ผมหารับเสด็จเพิ่น
โอ
อืม้
ครับผม
เพิ่นได้ลงมาเพิ่นได้ว่าจับบาผมมันนะครับ
เ
อืม
อะไรเขาได้ว่าอยู่ดีเย็นเป็นสุขดีนะจวนครับมันแบบ
ออ อื
เพิ่นมันหัวใจกับผมเนี่ย
ม ครับผม
เพิ่นขี่ขบวนสร้างใหญ่มากเพิ่นลงมาผมก็นั่งงานเพิ่นได้รู้บอกผมลุกขึ้นมาเพิ่นได้ตบหลังผม
ครับ
สบายดีนะจวนสบายดีครับมันแบบ
โอ
มันคือเป็น้จังซั่น
โอ้ ฝันดีด้วยครับนั่น
เรียกว่าขบวนสร้างใหญ่มากเลยหรือ
ครับป๊าด
มันจะถึงเลขหลายอีกที
ที่ถือเรียกหลายมันเงินล้านสิแตกหลายล้านสิบัดนี้
เออแต่มันก็ได้อยู่เนี่ยเนาะได้หลายอยู่มันทั้งบนทั้งล่างมัน
ครับป๊า ด
ครับ
พวกนึงได้แข่งครับว่าเสีย
ไปกับว่ามันถือคักอยู่เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่างทั้งวิ่งพร้อมดิ้
โอ ยครับ อ่า ครับผม
ว่าวันนี้ผมก็กลับเลยผมผมผมเน้นเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม
อืม
ผมเน้นเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์เออวันเลขที่ผมเก้าศูนย์แปดออกมาเก้าแปดศูนย์ผมหูจักแล้วผมเลยรัดไว้ดิ
ครับ ครับ เออปลาตายเนาะเออ
เออผมว่าเก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์มันเนี่ยผมผมซื้อห้าตัวแล้วก็ว่าเดี๋ยวก็บริการให้เจ็ดเนี่ยว่ามันก็ถือนะมีหนึ่งเจ็ด
ครับ ครับผม ครับผม
เออมีเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดไล่ลงมาถึงสิแม่ครับ
ครับผม
มันได้ถือวันนี้มันขี่สมปองวันนี้หัน
อืม ครับ <laughs> ฝันว่าฝันแม่นคักแม่นเนี่ย
เออฟันแม่แล้วก็ขี่สมปองความจับคู่ถือความ
ฝันฝันงวดที่แล้วฝันว่าได้ปลดตายเนาะเสียเนาะ
แม่นเจ็ดถุงเนาะ
อืม ครับเจ็ดถุงเนาะ
อืม
ครับผม
พอเลยไม่หนึ่งกับเจ็ดเป็นมา
ครับครับ
เออศูนย์กับเจ็ดเออว่าศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ดครับผม ครับผม
มันได้ออกหนึ่งเจ็ด
ครับหนึ่งเจ็ด
มันนี่ฝันว่าขี้สร้าง
งวดนี้ฝันว่าขี้สร้าง
เออราชการรอสิบนะครับราชการที่สิบ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ที่ได้ตีซ้อยกัน
เพิ่นมาจับปลา
จับบานโอ้โหสบายดีนะจวนสบายดีครับ
ปาดอ่ะเสี่ยจวนสิคัดคัด
เออที่ได้หลายแล้วล่ะ
เออแมนอยู่แมนอยู่
จะมาแล้วถือลอตเตอรี่วันที่หนึ่งยังไม่ยังได้อยู่ อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ไหมครับผมไม่ผมไม่ยังได้รางวัลที่หนึ่งครับบ่เอาให้
ครับผม เออ
เอฟ ซี ซะ
ครับผม
เออผมเอารางวัลอื่นก็ได้ผมไม่ได้รางวัลที่หนึ่งครับ
เบิ่งดูครับฟังดีๆนะพี่น้องเด้อจะดีใจบ่
อยากให้เอฟซีเพิ่นได้ครับ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ได้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นล่ะครับเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่น
ครับผม
เห็นบ่
ครับ
เออครับผมเดี๋ยวบ่บ่มีปัญหาครับผมว่านั่น
มีพ่ออยู่พ่อกินแล้ว
ครับผมบ่ยากครับเฮ็ดบุญได้ก็ได้ดีเหมือนเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเอา
ครับ ครับผม
เออบ่ต้องโอนมาให้ผมเองต่างๆบ่เอาครับ
ค่ะ
ครับ
ผมบ่เอา
<chuckles>
เพราะว่านี่มาแบ่งปันซื่อๆครับพ่อสายบุญได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำปู่ชีพขาวปู่ตาไป
แบ่งปันซื่อๆผมบ่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ล่ะครับ เออ เออมันเพิ่นเหมา บ้านเรื่องสว่างบ่รู้มาเบิ่งผมบ่
ว้าสวรรค์หลาย
ป้าคือเป็นจังซั่น เออผู้เฒ่าพากัน ตีมาเอาเลขนะผมว่าผมเสียปล่อยพร้อมกันคุณแม่นะ
ครับ เหมารถมาบ้าน
เหมาเหมาเออเหมาว่าผู้ละร้อยว่าซั่นผมเสียดายค่ารถผมก็คือเก่าแหละครับผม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 ว่าฮักพิงผู้ใดผมให้คือกัน
โอ้ต้องปล่อยพร้อมกัน
แม่นเขาปล่อยพร้อมกันผมต้องเสียดายเงินน้ำเพิ่นอย่างว่าเบิ่งผมบ่นี่แม่
ครับผม ครับผม
โอ้ยคือผู้เฒ่าเนาะ ผมก็ให้คือเก่าล่ะแม่จะสิให้คู่คนครับ
ครับ
ผมบ่ได้ตีบ่ได้ว่าผู้ใดครับให้ซ้ำกันหมด
ครับเสี่ยจวนก็อยากให้รอฟังคลิปเอาจังนะครับครับติดตามคลิป
แม่น ตัวจริงผมก็ซั่นก็คือเก่าล่ะครับผมก็จังซั่นล่ะ
ครับ
แต่มันตัวจริงอาจสิลอกไว้จักหน่อยเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้า
ครับผม
เราต้องมาดอกอีแม่อีพ่อเอ้ยถ้าเบิ่งผมได้คลิปนั่นล่ะ
ครับ
เออซุปตลาดก็คัก
ได้ได้มันเบิ่งในคลิปมันมาว่าตัวจริงก็ได้ตัวเดียว
ก็บอกตัวเก่าครับผมบอกให้เออให้ตัวเก่าให้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวคือเก่า แล้ว แล้วก็บ่ปล่อยก่อนอยู่แล้ว
แม่นให้พ่อเออก็ฮู้พร้อมกัน
ครับผม ครับให้รู้พร้อมกัน
ปฏิให้ตีจังได๋สร้างฝูงมักใหญ่ แต่ก็ล่อสีเพิ่นนั่งอยู่เทิงหันเมียผมก็ไปนั่งอยู่ตัวนึงอีกตัวต่างหาก
อืม ครับ อืม
ไม่เป็นเลขตัวใด
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นตีเราเบิ่งเนาะอีกเนาะ
ครับครับผม
แล้วผมก็อยากอยากผมว่ามันปันดีที่สุดรางวัล
ครับ
อาจจะบนล่างขอโทษด้วยอีกแล้ว
ค่ะ <laughs>
อาจจะอาจจะบนล่างเด้อพี่น้องเด้ออ่าครับผม
เออ ระวัง ตอนนี้ผมผมจะตีว่ามันเป็นล่อสิบเนาะ
ครับผม
เออบ่ว่าเป็นหนึ่งกับศูนย์ตี
หนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์
แต่ว่ามีสร้างมาเก็บอยู่ว่าเป็นเก่าตีฮะ
อื
ค่ะ หนึ่งศูนย์
อืม
ม
เก้า เนาะค่ะ
อ่ะเสี่ยจวนตีมาโหลดครับ เอา
<laughs>
อ่า
<laughs>
ให้ออกจากปากเสี่ยจวนเลย
ผมไม่อยากจับเป็นคู่ให้ใคร
ค่ะ
ครับ
ผมอยากมันดังไหมครับ
ครับผม
อืม
ให้จับเด็กวิ่งมากครับผม
ผมจะจับเรื่องวิ่งให้เท่านั้นเนาะ
ครับผม
ล่อสิบว่ามันถือละหนึ่งกับศูนย์นะครับ
หนึ่งกับศูนย์
เหมือนว่ามันถืออีกละ
ค่ะวิ่งหนึ่งกับ ศูนย์ เนาะ
วิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์นะครับ
แมนเท่านั้นแล้วก็ได้เลย ให้ให้ให้จับคู่จับเอาซะผมบอกเป็นตัวมันสิดัง
ครับผม
เออ หนึ่งกับศูนย์เอาครับนี่ก็จะจบแล้วเนาะ
ครับผม ป้าเสี่ยจวนมาหนึ่งกลับมาศูนย์นะครับเด้อ
เออ หนึ่งกับศูนย์ไอเอฟ
ครับ
ซี พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ถ้าผู้ได้มักตัวไหนก็ถือมันอะไรจะได้หัน
ครับ
<laughs> หนึ่งกับศูนย์ครับผม
ซื้อตัวไหนก็ถือนะครับเอามาใส่นี่เด้อ
ครับจับใส่กัน
ครับผม โอ้เสีย
ผมว่าอยากจะจับหายมันสิหลายตัวนะครับ
มันสิหลายตัว
แล้วก็มันเต็มเลยยี่มันผมจับ
ครับ
อืม
เอาให้ไปเคยคุณพ่อคุณแม่เพิ่นจักตัวเรียกคู่เองล่ะเสีย
เอาคู่เดียวกันเนาะ
ครับคู่เดียว
เขาก็ยังให้เก้าศูนย์คือเก้าหรอครับ
อ้าวเก้าศูนย์พี่น้องเอาเสีย
ตัวเดียวเลยไหม
อ้าวเสี่ยจวนจัดให้เก้าศูนย์นะครับเด้อ
ตัวเดียวเลย
เออเอาบ่บ่เอาเขียนๆเลย
เอาเขียนๆเลยครับ
แล้วมันจะหาสีอะไรบ่เลขบ้านผมผมยังมั่นใจว่าจะออกเลขบ้านผมอีกวันนึง
เก้าหนึ่งก็บ่แถมติเสีย
ค่ะ
บ่บ่ออกครับเก้าหนึ่งบ่บ่มีบ่มีครับบ่มีครับ
บ่บ่ออกบ่บ่ออกอ่า บ่มี
ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวโคโลเลย
ครับ
เออ เพิ่นก็เพิ่นเป็นผู้สูงศักดิ์เนาะแต่ว่าเป็นเก่าเธอชี้สร้างมากพร้อมดิ
ครับผม ขี่สร้างมาพร้อม
อืม
เออ
อ่ะพี่น้องเสี่ยจวนปั้น
เครื่องบ้านเลขที่ผมผมว่านี่มันผมซื้อตั้งว่าหลาย
ครับผม
อืม
ผมซื้อเก้าศูนย์หลายมากแล้วซื้อเขาเขาป่าหน้าไปของบ้านไม่บ่
ครับผม
ไม่ได้ออกแปดศูนย์
<laughs>
แล้วไอ้ เอาแดงจิ้งขึ้นมาแล้วเนาะ
ประเด็นยังครึ่งเนี่ย
เออ อยากให้ เอฟ ซี มันถือแหมไม่อยากให้หลายตัวให้ทั้งสิ้นละ
ครับผม
เอฟ ซี ถือว่าก็ถือขึ้นกัน
ป๊าด
<laughs>
ให้เป็นแต่สวรรค์ว่าพี่น้องวิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์
หนึ่งกับศูนย์
เออ
ครับจับคู่ให้ที่แรกว่าที่บ่จับดิ
ครับผม
เออมัน
เพิ่นขอร้องว่าให้ไอ้เอฟซีเนี่ยเหลือตัวผู้เฒ่า
<laughs> ครับ
เออ
จัดให้เลยเก้าศูนย์พี่น้อง
<laughs>
มันจะบ้าอีกแล้วสิครบรอบของผมอีกแล้วเด้อห้าล้าน
ดีว่าดีเขาบนเขาล่างเนี่ย
ล้าน
เออ
เออ
อาเขาบนเขาล่างขอโทษด้วยล่วงหน้าอีกละ
ครับผม แม่นฝันแม่นซะเหลือเกิน
ครับ
เออ
ครับผม
ละเอาว่าจังซี่ละ
ครับ
คือว่า ให้ให้ เอฟ ซี เบิ้งเอาเก้าศูนย์มันคืออะไรเนี่ยมันเบิ้งกันเนาะ
ครับผม
ครับ
ตัวนั้นคือเก้าศูนย์ได้ก็ซื้อลงไปอีก
<laughs>
ครับ
จัดเลยครับ
เออจัดเลย
ครับ เอ็ม เอฟ ซี มากับเสี่ยจวนก็ไปหาไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
อืม
ครับผม
หรือว่าสายวิ่งสายแรงก็จัดเลยหนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์
เออหนึ่งกับศูนย์มีครับ
ครับ ซื้อได้แล้วนอนอยู่ก็ได้กินบ่เสี่ยจวนว่าถามเงินเลยท่านว่า
<laughs>
ว่ามันแม่นละหลานว่า
ครับผม
ถ้าฝันเห็นว่าเจ้าอยู่หัวเนาะ
ครับ
อืม
ผู้สูงศักดิ์เนาะ
ครับ
ครับ
เออเลยว่าเขาจับปลาผมเลยสบายดีไหมจวนมาสั่นผู้เจ้าก็ซื้อืเอา
อ ม
อืม
เพิ่นก็ได้ฟ้าไส้นะ
ครับ โอ้คือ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 จังสิสมมติว่าสิเป็นเก้าหางสิก็เป็นไปบ่ได้บ่ครับ
เออ
บ่ต้องต้องมีศูนย์ของผมครับต้องมีศูนย์กับหนึ่งของผมอยู่แล้ว
ต้องมีศูนย์นั่นบ่ครับ โอ
มีศูนย์กับห้นึ่ง
ครับผม
เออมันต้องมีตัวนี้จังสี่อยู่แล้วเออ
ครับ
อืม
ผมก็ตีจังซี่ละ
อ่ะ เอฟ ซี ฟังดีๆพิจารณาคักๆเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นความฝันของเสี่ยจวนครับเพิ่นจัดให้แล้วถือว่าฟันธงก็ว่าได้
เออ อืม
แม่น
เออ
ครับวิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์ตัวใดก็บ่เอา
เออ
ครับแม้แต่ว่าสิเก้าหนึ่งก็ยังบ่เอา
บ่เอาครับ
บ่มากกว่าสันว่าน่ารวยกว่าสันว่าจัดให้เก้าศูนย์ไปเลย
เพราะว่า หลาย เอฟ ซีรถได้เขียนเขียนรถซื้อยังนะ
นะครับ สมกับรอควายเลยครับ
แมน
อืม
คือผมเนี่ยผมผมกัน ฝันมันจะหลายขึ้นแล้วล่ะผมว่ามันจะรออีกมันจะฝันอีกบ่
ครับ
แล้วพอฝันอีกเทียแสดงว่าอยู่แล้วเลย
อยู่แล้ว
อยู่อีกติ่ง
โอ
อื้ ม
ครับกามาเข้ากับเลขปูเฮาพอดีได้อมื้อเช้านี่ครับอยู่ปูรี่ฝากให้พ่อใหญ่สาธิตพี่สาธิต
อืม
อืม <laughs>
ก็คือ อ่าเก้าศูนย์
ครับ
อ่าเก้าศูนย์นะครับเนาะครับมาตรง
เออนี่ลาว่าได้แต่ผมผมเนี่ยเอาผมฝัน
ครับเสียจวนเพิ่นบ่ได้ไปนำได้นี่ครับนี่
ว่าได้ไปครับผมฝันผมบอกว่าเออ
นี่ครับโปโลเลยครับนี่
โคโลเลยครับ
เออครับครับให้คุณแม่ท้องแปน
เจอคนนี้หมอลำนี่เราที่ยี่สิบหกเนาะ
ครับเก้าศูนย์ ครับผม
แต่ผมก็ว่า เราก็ให้ซื้อคำนึงไปแล้วบอกผมผมเออผมก็ได้มือนั่นล่ะ
ครับให้ศูนย์กับหนึ่งครับ ครับผม
แล้วก็ฝันอีกเลยดิ
อืม
เออ
นอนดีดีเลย
ครับ
นอนดี
เพราะว่า
นอนตื่นโคโลขึ้นมามันก็ไม่อีกเลย
ครับผม
เออ
แสดงว่าเลขเขาแล้ว
เลขเขาแล้วขันว่าฟังฟันซ้ำนี่คือว่าเขาคักแล้วบ่ครับ
อืมแม่นละเขาครั้งแล้วเนี่ยฝันจะไล่มือเลยเนาะ
ครับผม ครับ โอ้ครับนี่แหละครับเสี่ยจวนเพิ่นเพิ่นสิธุรกิจเพิ่นหลายปานใดอยู่ไกลปานใดครับฮอดมือมาเพิ่นก็คิดนำ
อืม
เอฟ ซี คือกัน
ครับ
ครับเพิ่นก็มาแบ่งปันแนวทางคือเก่า
ครับ
ก็คือ เอฟ ซี ทั่วมาตั้งแต่พุ่นล่ะครับ สามสี่มื้อห้ามื้อพุ่นล่ะ
อืม
เสี่ยจวนเพิ่นก็ได้จะปล่อย เพราะว่าย่านซื้อบ่ได้ย่านพ่อแม่พี่น้อง
เออ
อืม
ซื้อบ่ได้มันสิอั้นสิเต็มก่อน
เออมันจะเป็นดวงไฟดวงมันเนี่ยเนาะของพวกนี้
ครับเป็นดวงไผดวงมันครับ
วันนี้ผมก็ได้ล้านก็บาทเออนี่แหละ
โอ้ยเป็นสวรรค์ครับ
ผมเออผมก็ว่าซื้อหลายบาทเก่าได้เยี่ยม
ครับผม
เพราะว่าผมก็ได้มาหลายแล้วผมก็อยากซื้อหลายอย่างนี้นะ
ครับ
ซื้อพ่อฟัง
โอ้ครับผมสื่อพ่อฟังพ่อได้ฟัง
เออเออเพราะวิ่งตัวละแสนนึงผมเออวิ่งผมก็ได้เรียนหลายบาทนั่นนะครับ
เออคัน คันมันคันมันได้กระล้านกว่าบาทเนาะครับเนาะ
ไอ้ล้านก็บาทว่าเกิดนี่
ป้าสื่อพ่อฟังนี่เนี่ย <laughs> ครับ
ที่ว่า ที่ว่ามันออกเก้าศูนย์ได้ห้าล้านเดี๋ยวนี้เมื่อมัน
ขัน
เออ
ก็ได้
ออดเก้าศูนย์ในหาล้าน
ครับเพราะว่ามันนักเก้าศูนย์มามัน
ครับงวดนี้มาย้ำแค่นี้อีก
ก็จะย้ำอีกอยู่นะ
เอ ออ้าวอย่างนี้
เออ
เออมันมันตลบหลังบ่สิใส่
ห่วยแบบนี้แบบนี้แอดยิ้มก็สิลงไปหาดึงสลากกินแบ่งเงินบาทแล้ว
เออมันสิยั่งบ่
ครับ
แต่มันออกเก้าศูนย์กว่านี้ญาติได้แข่งกับสาธิตทองจันทร์อยู่
เออ
ป้าโถเป็นไงครับ
ว่าจะไปออกเออที่เกิดใหม่น่ะ
ออกซิงเกิลใหม่เลย
เออ เพราะสาธิตก็ปากโกรธเนาะ
ครับ
เขาก็ปากหนวดตัวอัลบั้มสุดเลย
ปากหนวดใจคิดถึงเงินละเตี้ย
จะได้อ่านแผนอยู่
ครับผม
จะได้แข่งกับเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นมาดีคู่มือเนาะ
ครับผมมาคู่มือครับ
เออเออเพิ่นก็ถึงเรียก
เมื่อนี้เพิ่นก็มารวมพระป่าแล้วครับเออเมื่อนี้ก็มารวมพระป่า
ก็ยังว่ามันก็มาแล้วกัน
อืม
ครับผมก็ถือว่าเป็นบุญทั้งหัวอยู่ครับก็ถึงมีเสียใจบุญคือจังเสียจวนใจครับ
นั่นล่ะ อืม
ครับ
แล้วก็คือไอ้หมอลำดังก็คือเอ่อพี่สาธิตจังเสียเพิ่นก็มาร่วมบุญนำตลอด
เออ เออมันก็ระบุนั่นเนาะก็พอลุงโลดเนาะ
ครับ ครับผม ครับก็พอลุงโลดครับเพิ่นก็มาร่วมตลอด
เออแม่ทั้งเปลี่ยนกันบ้างมันก็ได้
ครับผม ครับผมก็ถึงปลาหำเนาะครับเพิ่นก็มาซอยสุงาน
เออ ใส่คุณงานว่าแต่ว่าแห้งยุคไก่เพิ่นก็มา
ครับ ครับก็เลยเป็นอ่าทีมงานที่แข็งแรงเลยครับ
เออพี่แต่พี่แต่น้องกันเลยเออ
ครับมีแต่พี่แต่น้อง ครับผม
แล้วก็เลขก็บ่กะพร้อมให้ให้ตรงๆเลยครับให้
ครับ บ่กักครับแต่ว่าให้ไปแล้วแล้วแต่สิ ไปหาเก็บดวงไว้ดวงมันไปหาเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ครับผม
ดวงไผดวงมัน เออแต่ผมวิ่งศูนย์กับลุงเลยนะครับแล้วผมฝากเด้อ
ครับฝากวิ่งศูนย์กับหนึ่งบ่หลายตัวครับตัวเลขเสี่ยจวนมันจะคิดฮอดขึ้นยังนี่
ครับ
เออผมก็ว่าแปลกแปลว่าสร้างอีกฝูงหนึ่งนี่
ครับผม ครับผม
เห็นสร้างเนี่ยโอ้
อ่า เอฟ ซี ตีว่าจังไดกับพิจารณาเอา
เออตีเอาเนาะ
ครับผม
มันไม่สร้างมั่งที่ใหญ่เลขสามตัวห้า
ครับผม
โปรดใช้
ฟอง
อื
วิจารณญาณในการรับชม
ม ขันขันแม่นสามตัวเดี๋ยวเสี่ยจวน
มันก็บ่เรื่องเก้าศูนย์ถึงเอาซะ
หนึ่งเก้าศูนย์อ้าวได้ไงหาครับพี่น้องว่าเดี๋ยว
ว่าเอาซะ ไอ้ว่าเอาสักสัน
โอ้ยถึงเก่าก็มีถึงเก่าแล้วเนี่ย
เออหนึ่งเก้าศูนย์
เออเออเอาครบครบครบเทียบเลยตัวนี้
เออมันครบที่มันเลยมันเอา
โอ้ครบเทียมเลย
โอ้หนึ่งเก้า
เอาที่ไหนเลยเนาะ
วิจารณญาณ
ศูนย์
เอามันก็เป็นล่อสิบ
ไล่มาทีละตัวเดียว
เอาว่าเอา
เอาไปมากใจว่าในยิ้มจนได้เอาพี่น้องเอาได้มาสามตัววันเลย
เอาโอ้ยแม่คนรอเอาสามตัวฮะนี่ ไอ เอฟ ซี มันถือเด้อครับจะได้ก็ให้ถือ
เอาเอฟซีมันถือได้พี่น้องเด้อ
อยากให้ได้อีหลีจังมากครับ
เอา
ครับ
ครับ
เอออยากให้ได้อีหลีอยากให้ อย่าใจคนจนกับว่าได้อยากให้อยากให้คนบ่ทันได้มีเงินมีคำให้คนถือกินเลยครับ
ครับ ครับสุดยาใจคนจนมาครับนี่
แมนแจกทุกคนเลยอยากใจคนจน
อ่า ครับ
แจกทุกคน
ให้หมดเลยเออ
ครับ
ครับผม
ก็มีเท่านั้นล่ะมีอันผู้ว่าเก้าศูนย์กับ เก้าตัวอื่นใส่เจ็ดศูนย์ไปก็ได้บ่เจ็ดศูนย์หกศูนย์มันก็คือเก้าศูนย์อยู่ดิ
ครับผม ครับเพราะว่าเอาลักศูนย์ให้แล้วครับลักหนึ่งให้แล้วครับผม
เออแล้วได้หาเอา
ครับผม นะครับสมกับล้อควายแล้วครับเนาะเอาไปมาเสียเพิ่นว่าสิบ่ให้เราที่แรกเอาไปใจอ้วนก็ได้เหลือตัวเดียวที่สัตว์ว่า
เออ ได้เขาเรียกสามตัวไปว่า
เออได้เขาเลขสามตัวบัดนี้ สุดยาใจคนจนครับ
เออ นี่ออกหนึ่งศูนย์เราก็ได้ด้วยเนาะไอ้เหี้ยมันมา
เฮ้ยสิออกหนึ่งศูนย์อีกก็ได้
เออเก้าหนึ่งศูนย์ก็เดียวกันละพอแล้ว
อันเดียวกันครับอันเดียวกันเออเออมันสิหลายเนาะ
พอแล้วพอแล้ว เออมันล่อสิบเลยอาจจะขนาดนี้
เออครับเออครับผมเออโอ้ยเป็นแต่สวัสดีพี่น้อง
เออ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง
แมน เออเออเออ
สมกับพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศรอคอย
ครับผม
ครับผู้ใดก็โทรมาโทรหาซองนั้นแน่ซองนี้แน่เอ็นเสี่ยจวนมาไปเนาะเดี๋ยวท่านซองเลยบอกว่าขันเสี่ยเพิ่นพร้อมเพิ่นก็สิมาให้แนวทางครับเพราะว่าให้ตั้งหัวปีไรเสียเพิ่นก็ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ได้
เออ เออ
ครับ
ครับผมอ่ะครับหอดมือมาเพิ่นก็มาให้คือเก่า
เออ มามามาคือเอาสัญญาว่าสิบ้ากับบ้านละงอนละเทียละครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ
เอาซะเนาะ
ครับโอ้ให้พรเพิ่นครับบัดเกิด
ครับ
โอ้ให้พ่อเนาะ
บัดดูเด้อมันค่อยเข้า
อ่าตั้งใจรับพ่อเด้อ
ค่ะตั้งใจรับพรนั้นเสี่ยจวนนะครับเด้อ
เอายกมือครับ อายุวันโนสุขังพระลังให้ เอฟซีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อเรานอนไปด้วยครับสาธุสวัสดีครับ
ครับสาธุสาธุสาธุครับอ่าครับผมคร
สาธุสาธุค่
สวัสดีครับสวัสดี
ับขอบคุณ
ะค่ะ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่
ครับครับ
ครับ
ะ
อ่าครับนี่เสี่ยจวนเนาะบาเสี่ยจวนครับเสี่ยจวนก็เลย
ไม่จะออกจากความว่าเรื่องแปดศูนย์มันออกมาจากมันดังก็
เสี่ยจวนก็เลยตีให้ครับตีให้ครับเอาจับคู่ให้ เอฟ ซี เนี่ยที่แรกคนถือให้ตะเลขวิ่งไปครับเลขวิ่งหนึ่งกับศูนย์นี่
ศูนย์
ครับบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวไอ้ ยิ้มเว้าไปเว้ามาเสี่ยจวนเลยจัดให้เก้าศูนย์มาได้พี่น้องตัวเดียวโคโลอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดครับมักตัวเลขเด็ดๆน้ำเสี่ยจวนร้อยก็งวดได้พี่น้องเด้อของเสี่ยจวนวิ่งบ่เคยพลาดครับบางงวดครับสิเข้าทั้งสองตัวเข้าบนเข้าล่างครับ แล้วก็เอาไปเอามาที่แรกโอ้ยพ่อกระเทือนมายิ้มว่าท่านว่าสิเอาสุดยาใจคนจนว่าท่านว่ายาใจคนจนเสี่ยจวนจัดให้อ่าเสียให้รวยน้ำกันเบิดประเทศว่าท่านว่า ครับชุดยาใจคนจนจัดให้สามตัวเลยพี่น้อง หนึ่งเก้าศูนย์เป็นไงฟันธงไว้เลยครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รอดสิกีสร้างมาก
รอดที่ว่าฝันเห็น
ครับเสี่ยจวนจัดให้ครับหนึ่งเก้าศูนย์สามตัวที่แรกซื้อมาให้ได้ครับเพิ่นว่าย่านหาซื้อบ่ได้ว่าท่านว่าครับราคาสองตัวคือเก้าศูนย์ครับเพราะว่ามันตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นพอดีครับบ้านเลขที่เสี่ยจวนกับเก้าศูนย์นะครับเด้อครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับบ่ว่าแอดยิมลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่ากดติดตามให้คือเก่าก็ขอให้บุญบารมีผู้ชีพประขาวผู้ตาครับดลบันดาลให้เสี่ยจวนเพิ่นครับเพิ่นเป็นเศรษฐีใจบุญเนาะครับเพิ่นสายฝันครับเพิ่นฝันได้แล้วเพิ่นก็แม่แบ่งแบ่งปันแนวทางพ่อแม่พี่น้องครับก็ขอให้ร่างกายเพิ่นอ่าแข็งแรงสุขภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรงเนาะครับเนาะให้อยู่กับ เอฟ ซี ไปโดนๆครับเพิ่นก็จะได้ฝันมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าอย่าลืมตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนก็คือวิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์อ่าฟันธงตัวเดียวโคโลเลยคือเก้าศูนย์ที่แรกสามตัวว่าสิบ่ให้อ่าญาติมันหายิบหาบ่ายบ่ได้ครับได้จัดให้ไปเลยครับหนึ่งเก้าศูนย์สุดยาใจคนจนครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆกับ ตัวเลขของเสี่ยจวนด้วยครับเด้อครับก็ไปยิบไปหา ไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องยิ้มไอ้แตงโมขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็กราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ